จะเล่าอีกเรื่อง
เรื่องอะไร
เล่าอีกสามเรื่อง งูกับตะไบ
งูกับตะไบ
The Snake and the File.
The Snake อะไรนะ
The Snake and the File.
งู
งูกับตะไบ A snake entered a blacksmith's house looking for food. งูตัวหนึ่งเข้าไปในบ้านช่างตีเหล็กเพื่อหาอาหาร When she saw a file, มันพบตะไบ She bit it to see if she could eat it.
ที
มันจึงลองกัดดูว่าสามารถกินได้ไหม
บอนี่และอะเดอ
The file posted and anguished. You are a fool. แปลว่าโง่เนี่ย
อืม
ตะไบสวนกลับอย่างรำคาญว่าเจ้าโง่
อ่ะต่อมา
Can
I
I can gnaw G N A W gnaw through every spot of iron. ข้าสามารถกัดแทะเหล็กได้ทุกชนิด What makes you think you can wound me with your teeth? อะไรจะทำให้เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถทำร้ายข้าด้วยฟันของเจ้าได้ Moral of the story: Beginning to when the realizes to struggle emerges will will only bring loss and pain. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กระทะ
การ
การกระ
การทออะทะ
กัดการทะงงตนเกินไป จนไม่ตระหนักว่าศัตรูแข็งแกร่งกว่า มีแต่จะทำนำความพ่ายแพ้พ่ายแพ้
ไม่ใช่พ่ายแพ้
และความเจ็บปวดมาให้
อ่า ลองอ่านเป็นภาษาอังกฤษรอบหนึ่งแล้วค่อยแปลรอบหนึ่ง ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ อ่ะ
A snake entered a blacksmith's house looking for food. When she saw a fire, she bit it to see if she could eat it.
The file post is in iron. You are fool. Can I can get through every sort of iron. What makes makes you think you can wood me with your teeth? Moral of the story. Beginning to when you realizes the stronger emerges will only bring loss and pain. วัวตัวหนึ่งเข้าไปในบ้านช่างตีเหล็กเพื่อหาอาหาร มันพบตะไบ จึงลองกัดดูว่าสามารถกินได้ไหม ตะไบสวนกลับอย่างรำคาญว่าเจ้าโง่ ข้าสามารถกัดแทะเหล็กได้ทุกชนิด อะไรจะทำให้เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถทำร้ายข้าด้วยฟันของเจ้าได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทะนงตนเกินไป จะไม่ตระหนักว่าศัตรูแข็งแกร่งกว่า มีแต่จะทำนำความแพ้
มีแต่
มีแต่จะนำความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดมาให้อีกเรื่องหนึ่งนะ